ในวาระโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีเก่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี มะเสงงูเล็ก กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็ ปี มะแม ปี มะเมีย คือปี มะเมียปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้เริ่มขึ้น ก็ เป็น ทุกครั้งทุกปี ในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ ทุกคนทุกคนก็ มีความหวังมีความปรารถนา แล้วก็ อวยพร ให้แก่กันและกัน ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี การอวยพร ให้แก่กันและกันนั้น ก็เพื่อ ให้กำลังใจ เพื่อ จะได้แก้ไขอุปสรรคปัญหา ซึ่ง มักจะเกิดขึ้นโดยธรรมดา ของ โลก ย่อมจะมีอุปสรรคย่อมจะมีปัญหา แต่ว่า อุปสรรคและปัญหานั้นก็ ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้ ต้องแก้ไขได้ด้วยความ เพียรด้วยความพยายาม ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ เมื่อปัญหา ผ่านพ้นไปแล้ว เหตุการณ์ ที่ดีๆ ก็เกิดมีขึ้นมา ในพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่า สิ่งทั้งปวง เกิดแต่เหตุ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ดีหรือเรื่องร้าย ก็ล้วนแต่ เกิดแต่เหตุ พระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมทั้งปวงเกิดแต่เหตุ และเหตุที่เกิดขึ้นนั้น เหตุ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ เกิดขึ้นได้ก็ดับได้ คือ ไม่มีสิ่งใดที่ว่าเกิดแล้วจะไม่ดับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิด แล้วก็มีดับ เหมือนกับปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อต้นปีก็ก็เกิดขึ้น วันนี้พอปลายปีก็หมดสิ้นไป ก็เหมือนกับว่า ปีก็ดับ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ก็ถือว่าเกิด แล้วก็ดับ ในตอนค่ำ ตอนค่ำพระอาทิตย์ก็ไม่มีแล้ว ก็ดับไปแล้ว สมกับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีดับมีเกิดขึ้นก็ดับไป เหตุทั้งหลายทั้งปวงก็เช่นเดียวกัน นั่น เวลาเกิด สิ่งใดก็ตาม จะ สมปรารถนา ก็ตามไม่สมปรารถนาก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นก็ขอให้เราทั้งหลาย ได้เข้าใจว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นแต่ก็ว่ามันไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดา สุขก็ตามทุกข์ก็ตาม เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมจะดับไป ตาม ธรรมดา ของ สิ่ง ทั้งหลายทั้งปวง ที่มีความเกิดและความดับ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นไปในลักษณะดังนั้นเพราะนั้น ในโอกาสปีใหม่นี้ เราก็ทำเหตุทำปัจจัย ดี มี ศีล มีสมาธิและมีปัญญา อันนี้เป็นเหตุ เป็นเหตุ เป็นกุศลธรรม เมื่อสร้างเหตุดี ผลดีก็จะตามมา ก็คือมีความสุขใจ มีความสบายใจ ไม่มีโทษ ไม่มีสิ่งใดที่จะ ทำให้ ต้องได้รับความทุกข์ยากลำบาก เพราะศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี เป็นอริยธรรม เป็นธรรมอันประเสริฐ เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความ สุข คือความทุกข์หายไป ดังนั้น ในปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เริ่มขึ้นนี้ก็ขอให้ท่าน ทั้งหลาย สร้างเหตุดีแล้วก็จะได้รับ สิ่งตอบแทน เป็นความสุขความเจริญ ความพอใจความสุขใจ มีอายุมั่นขวัญยืนสบายอกสบายใจ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมปรารถนา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระบรมธาตุดอยสุเทพอันเป็นที่กราบไหว้เคารพสักการะบูชาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้อภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ให้สงบร่มเย็นเป็นสุขประชาชนมีความสุข มีอาหารมีปัจจัยสี่บริบูรณ์สมบูรณ์ ทุกประการ ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารคุณสารสมบัติ ตลอดไปโดยทั่วกัน ด้วยเทอญ